โรงหนังหลักเมืองนะครับ สมัยก่อน ดูว่า โรงหนังหลักเมืองกาฬสินธุ์นะครับ วัยรุ่นยุค 90 จะรู้จักกันดี เป็นโรงหนังเก่านะครับที่ ปิดกิจการไปเรียบร้อยแล้วนะครับ หลักเมืองภาพยนตร์ครับ วัยรุ่นยุค 90 รู้จักดีนะครับ โรงภาพยนตร์หลักเมืองภาพยนตร์นะครับ ตอนนี้ก็ปิดร้างทิ้งร้างเรียบร้อยแล้วนะครับ พาย้อนรอยรำลึก โรงภาพยนตร์จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ หลักเมืองภาพยนตร์นะครับ บัตรเข้าชม 20 บาทนะครับสำหรับชั้นล่างนะครับ ค่าผ่านประตู 20 บาทนะครับ ส่วนชั้นพิเศษนะครับ ชั้น 2 เดินขึ้นบันไดไปนะครับ เป็นชั้น 2 นะครับ ค่าเข้าชม 25 บาทนะครับ บัตรผ่านประตู 25 บาทนะครับสำหรับชั้น 2 นะครับ โรงหนังหลักเมืองภาพยนตร์นะครับ วัยรุ่นยุค 90 จะรู้จักกันดีนะครับ ปิดกิจการไปเรียบร้อยแล้วครับ บัตรเข้าชม 20 บาท ชั้นพิเศษ 25 บาทนะครับ โรงหนังภาพยนตร์ หลักเมืองภาพยนตร์นะครับ